สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อคนที่คุณนึกถึง เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา วันนี้พรมหายไป พอดีว่าใช้โต๊ะทำงานอย่างอื่นนะคะ แล้วก็ ยังไม่เสร็จ มาทำคลิปก่อน ก็เลยขี้เกียจปูพรม <laughs> ไม่เป็นไรนะ <coughs> เห็นมีคอมเมนต์หนึ่ง ชมว่าไม่รู้ชมจริงหรือเปล่านะ เขาบอกว่า background ช่องนี้สวยดี <laughs> คือ background ของช่องนี้เอาจริงๆไม่มีอะไรเลยนะ มีพรมสีขาวขนๆผืนเดียว แล้วก็มีไพ่วางไว้ละเกะละกะ <laughs> คือเขาชมจริงหรือว่าเขาประชด <laughs> ไม่แน่เนาะ บางทีบางคนชอบแบบเรียบๆใช่ไหม เราต้องมองในแง่ดีไว้ก่อน มาดูกันนะคะว่า <coughs> คนที่คุณนึกถึงเขาคิดถึงคุณไหม ตอนนี้คนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้ เขาทำอะไรอยู่ดีกว่า มาดูกันสิว่าตอนนี้เขาชีวิตเขาเป็นยังไงนะคะ Queen of Cups Three of Wands Ace of Cups ผู้อ่านว่าเขากำลังมีความรัก และเขาก็ คิดถึงคนที่เขารัก เขาอยากไปหา มีความห่างไกลระหว่างเขากับคนที่เขานึกถึงอยู่ แล้วมันเจ็บปวดมากๆ เพราะ ไปหาไม่ได้ มันมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง และในตอนนี้ ก็เหมือนกับว่า ทำได้แค่คิด ทำได้แค่ วางแผน อยู่ในใจยังทำอะไรมากไม่ได้ ตอนนี้คนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ย เขาโฟกัสในเรื่องของความรัก โฟกัสในเรื่องของความรัก เพราะเขากำลังรักใครบางคนอยู่ หลงรัก มีตกหลุมรัก มีความรู้สึกดีๆ มีความคิดถึง มีความโหยหา คิดถึง คิดถึงมาก อยากไปหา อยากเดินทางไปหา อยากไปพบ อยากไปเจอ แต่เขาอาจจะเป็นคนไกลนะคะ เป็นคนที่อยู่ห่างไกล ก็เลยไปหากันไม่ได้ แล้วก็ เจ็บปวดใจ แล้วยังไงอีก Queen of Swords The Star Seven of Swords คิดถึงมากจริงๆนะ นี่ก็แบบเหมือนแบบ อยู่ไกลกันแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยในตอนนี้ แต่เขาได้แค่หวังอะแอบหวังอยู่ในใจลึกๆ แอบคิดแอบหวัง ว่า อยากจะไปหาถ้าทำได้ก็คืออยากจะไปเจอ อยากไปพบ อยากไปพูดคุย อยากไปเจอแบบตัวเป็นๆอะไรแบบเนี้ย พูดคุยกันผ่านโซเชียลได้ไหม มันก็ได้ แต่มันไม่ใช่ purpose ของเขาอะ มันไม่ใช่ความต้องการที่แท้จริงของเขา ความต้องการที่แท้จริงของเขามันคือแบบ ไปหา ไปเจอตัวเป็นๆ <coughs> อ่ะ นี่คือ <laughs> ชีวิตของเขาในช่วงนี้นะคะ ดูเหมือนจะหมกมุ่นในเรื่องของความรักนะ เขาจะโฟกัสเรื่องนี้ ไม่ได้โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินอะไรเลยคนนี้ แตกต่างจากที่เคยดูผ่านๆมา ส่วนใหญ่จะแบบโฟกัสเรื่องงาน ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องรัก แต่คนนี้วันนี้ เป็นอารมณ์แบบคิดถึงคนรัก อยากไปหา อยากไปเจอ อาจจะมีปัญหากันด้วย มีปัญหากันด้วยนิดๆ หรือว่ามีปากเสียงกัน หรือว่ามีอาการงอน มีอาการเคือง เพราะมันมีอาการแบบเจ็บปวดใจ แล้วแบบ คือมันทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย <coughs> ทีนี้มาดูกันสิว่าแล้ว เขาคิดถึงคุณหรือเปล่า คุณใช่คนคนนั้นไหมที่เขาคิดถึงอยู่ Two of Swords The Devil Nine of Pentacles Nine of Wands Justice โอ้โห Ten of Swords Two of Cups The Star อ่ะ ผู้อ่านว่าใช่ <laughs> ผู้อ่านว่าใช่นะ ใช่คุณนะ คนที่เขาคิดถึงอยู่ คนที่เขาคิดถึงอยู่ ก็คือคุณนั่นแหละนะคะ คือเขาอะ เห็นไหม Ten of Swords ผู้อ่านรู้สึกว่าคุณกับเขาอะเหมือนมันไม่ได้มีแค่เรื่องระยะทางอย่างเดียว แต่เหมือนมีปัญหาอื่นด้วย คุณสองคนอาจจะมีปัญหากันอยู่ในช่วงนี้ อาจจะไม่ได้คุยกันด้วยหรือเปล่า แล้วเขามีความรู้สึกเหมือนแบบ กล้าๆกลัวๆคุณอะเหมือนแบบว่า อยากคุยนะ อยากติดต่อ อยากติดต่อไม่ใช่แค่อยาก ไม่อยากไม่ใช่แค่อยากพูดคุยอย่างเดียวอะไม่ได้อยากแบบติดต่อผ่านโซเชียลไม่ได้แค่อยากแชทหรืออยากโทรหาแค่นั้นน่ะ แต่มันเหมือนแบบเขาอยากมาหา อยากมาเจอตัวเป็นๆอยากมายืนอยู่ตรงหน้าคุณเลยอะ แต่มันทำไม่ได้ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่า เขาไม่แน่ใจว่าคุณน่ะรู้สึกยังไงกับเขา แล้วเขาก็กลัวว่าคุณยังโกรธคุณยังงอนเขาอยู่หรือเปล่า แต่ส่วนตัวเขาอะคือเขาคิดถึงคุณมากๆ คิดถึงแบบหมกมุ่นเรื่องคุณอะนะคะ จนแบบ เหมือนจะตายอยู่แล้วอะ แล้วทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้ตัวเขาทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจสักอย่างหนึ่ง สิ่งที่อยากทำมันยังทำไม่ได้ มีแต่ความหวังล้วนๆ มีแต่ความ แบบ บางคนอาจจะแบบว่าอธิษฐาน บางคนอาจจะแบบ พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยแบบช่วยหน่อยเถอะ คือเหมือนหมดหนทางอะค่ะ เหมือนไม่รู้จะทำยังไง เขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณมาก เหมือนอยากเคลียร์อะไรบางอย่าง มีความรู้สึกอย่างนั้นน่ะ เหมือนเขาอยากคุย อยากเคลียร์ อยากมาขอโทษ ก่อนที่จะเงียบหายกันไป ก่อนที่จะ หยุดคุยกันอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะทำอะไรผิดต่อคุณ สักอย่าง เขาอาจจะเคยไม่ให้ความยุติธรรมคุณ เขาก็แบบก็อยากกลับมา อยากมา ให้ความยุติธรรม อยากมาทำดีกับคุณ แต่บอกเลยว่าเขาก็กลัว กลัวการถูกปฏิเสธ กลัวว่าคุณจะไม่คุยด้วย บางคนอาจจะบล็อกเขาไปแล้วก็ได้ คุณอาจจะบล็อกเขาแล้วแบบ เขาก็แบบติดต่อคุณไม่ได้อะมีวิธีเดียวคือมาหา แต่ก็มาไม่ได้ มันก็เลยแบบเหมือนแบบทำอะไรก็ไม่ได้สักอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จนแบบว่าเหมือนไร้ซึ่งทางออกอะแล้วแบบ จะตายอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ย เพิ่มเติมสิ อุ๊ย X มันมีการ not today อ่ะฮะ ชัดเจนนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในช่วงนี้คือมันมีการเบรกความสัมพันธ์ การหยุดชะงัก การแบบว่า ห่างหายกันไปอะ break up separation stop the pattern silent treatment abandonment มันเหมือนกับว่า ไม่ใครก็ใครที่เป็นฝ่ายเดินจากไป เป็นฝ่ายนิ่งเงียบ ใช้ความเงียบ ในการ เหมือนแบบ คือเหมือนกับว่าอาจจะมีปัญหาอะไรกันก่อนหน้านี้ เราไม่คุยกัน ไม่เคลียร์ แต่ใช้ความเงียบเป็นตัวแก้ปัญหา อยู่ๆก็เงียบหาย อยู่ๆก็บล็อก อยู่ๆก็แบบ ไม่คุยเฉยๆอย่างนั้นแหละ แล้วมันก็ เนี่ย ช่วงนี้เวลานี้ก็ยังจะไม่ได้คุยกันนะ ก็เหมือนจะยังไม่ได้เคลียร์ ยังไม่ได้แบบ เร็วๆเนี้ยคงยัง ไพ่ก็ออกมาบอกว่า not today นะคะ ไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกที่จะได้คุยกัน ยังมีความโกรธ ยังมีความเคืองอยู่ไม่ใครก็ใครคนนึง แต่ผู้อ่านรู้สึกว่าอาจจะเป็นคุณก็ได้ เพราะทางฝั่งเขาอะรู้สึกว่าเขาจะคิดถึงคุณมาก แล้วเขาก็แบบ เขาอยากมาหา เขาอยากเดินทางมาหา อยากมาเจอ อยากมาพูดคุย Worth waiting for <coughs> มันคุ้มค่าที่จะรอคอยนะคะ วันนี้ช่วงเวลานี้ เร็วๆนี้ มันอาจจะยังไม่ใช่วันของคุณสองคน มันอาจจะยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ใช่ divine timing อะไรอย่างเงี้ย ก็คุ้มค่าที่จะรอคอย เพราะอย่างน้อยเนี่ย การรอคอยระยะเวลา มันจะเป็นตัวช่วยพิสูจน์ ได้อย่างหนึ่งนะคะว่า เขายังเห็นว่าเราสำคัญไหม ถ้าเขายังเห็นว่าเราสำคัญ เขาจะต้องพยายามทำทุกทางที่จะกลับมาเข้ามาในชีวิตของเรา แล้ววันนั้นน่ะเราก็จะได้รู้ว่า เออเรามีค่าสำหรับเขา เราสำคัญสำหรับเขาจริงๆ แล้วเขาก็แบบต้องการเราจริงๆ นี่คือมันคุ้มค่าที่คุณจะรอคอย แต่ถ้าคุณแบบไปเร่งรัดรีบร้อน คุณจะไม่ได้เห็นความพยายามของเขานะ แล้วคุณก็จะไม่ได้รู้ว่าเขาคิดยังไงหรือรู้สึกยังไงกับคุณจริงๆ คุณก็ต้องมาเปิดไพ่แบบเนี้ย อยากรู้ความรู้สึกของเขาก็มาถามไพ่เอาอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันไม่ชัวร์เท่ากับการพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองนะ เพราะฉะนั้นรอหน่อยนะคะ Make the effort เมื่อถึงเวลา เขาจะ make the effort เขาจะแบบหาหนทางพยายามทำอะไรสักอย่างอะเพื่อที่จะกลับเข้ามาให้ได้ Free yourself ช่วงนี้อย่าไปโฟกัสมาก ไม่ต้องไปโฟกัสเขามาก ทำตัวสบายๆ ปลดปล่อยตัวเอง ทำใจให้สบายนะคะ รอได้ แต่อย่าไปหมกมุ่น อย่าไปโฟกัส อย่าไปแบบว่ายึดติดมากมายแบบไม่ใช่วันๆนั่งมองแต่โทรศัพท์เมื่อไหร่จะติดต่อมาอะไรแบบเนี้ย คุณต้องปลดปล่อยตัวเอง คุณต้องให้อิสระกับตัวเอง มีความสุขกับตัวเองให้ได้ ให้ความสุขกับตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ เมื่อถึงเวลาเขาจะพยายามกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเอง ไม่ใช่ว่าตอนนี้เขาไม่พยายามนะ แต่เขาทำอะไรไม่ได้ต่างหาก คือเขาก็พยายามหาลู่ทาง พยายามหาหนทางแหละ แต่ว่ามันก็ติดอุปสรรคอะไรต่างๆ ก็อย่างที่บอกมันไม่ใช่ divine timing มันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม เขาบอกให้รอ ก็ต้องรอ ไพ่บอกนะคะว่าเนี่ย สองสำรับออกมาเหมือนกันเลยอะคือ not today ไม่ใช่วันนี้ ไม่ใช่เร็วๆนี้ แล้วก็ worth waiting for คุ้มค่าที่จะรอคอย คือยังไงก็ต้องรอ ว่าอย่างนั้นเถอะ เพราะฉะนั้น วันนี้คุณก็ได้รับรู้ความรู้สึกของเขาแล้วว่า เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะ คิดถึงมากด้วย อยากกลับมา แต่ว่ามันก็ติดปัญหานู่นนี่นั่นนะคะ ก็ไม่เป็นไร คุณก็ไม่ต้องไปโฟกัส ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก ใช้ชีวิตของคุณไปให้มีความสุข แล้วเดี๋ยวรอคอยเวลาที่เหมาะสม คุณกับเขาก็จะได้มีโอกาสกลับมาพูดคุยกลับมาเคลียร์ใจกันอีกครั้งนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ